สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟูแก๊สช่องที่จะพาเพื่อนๆไปมันกับโลกของมอเตอร์ไซค์แบบจัดเต็ม วันนี้บอกเลยว่าของโหดของแรงของใหญ่กำลังจะมาเพราะเราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์ที่บอกเลยว่าคำว่า สุดขีด ยังน้อยไปมันคือ Shadow Mammoth 9000 ที่หลายคนรอคอย เจ้า Shadow Mammoth 9000 ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์ธรรมดาแต่มันคือสัตว์ประหลาดสองล้อที่เกิดมาเพื่อบดขยี้ทุกความท้าทาย แค่ได้ยินชื่อก็บอกเลยว่าขนลุกซู่ เพราะคำว่ามัมมอธแปลว่าช้างแมมมอธซึ่งก็เปรียบเสมือนความใหญ่ความบ้าพลังและความดุดันที่รวมอยู่ในเครื่องนี้อย่างเต็มสูบ เริ่มจากดีไซน์กันก่อน Shadow Mammoth 9000 มาในทรง cruiser ผสม custom ล้ำยุค ไฟหน้า LED แบบวงแหวนคู่คลุมด้วย fairing ทรงเหลี่ยมแบบฉบับสายโหด โครงสร้างเป็นเฟรมเหล็กกล้าคาร์บอนเสริมไทเทเนียม เพิ่มความแข็งแรงและลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันตัวถังน้ำมันทรงถังบินขนาด 30 ลิตรขี่ทางไกลสบายไม่ต้องจอดบ่อย แต่ที่โหดกว่านั้นคือเครื่องยนต์ครับ Shadow Mammoth 9000 มาพร้อมเครื่องยนต์ V-Twin 9,000 cc บล็อกใหญ่ที่สุดในโลกของรถ 2 ล้อ ผลิตแรงม้าสูงสุดถึง 550 แรงม้าแรงบิด 700 นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบต่ำยันรอบสูงแค่กระตุกคันเร่งรถก็พร้อมจะกระชากคุณไปติดเบาะแบบไม่ต้องนับ1ถึง10 ระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อมคลัตช์ไฮดรอลิก 2 ชั้นเสริมด้วยระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้แบบไม่มีสะดุด และไม่เสียอัตราเร่งนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 5 โหมดตั้งแต่ Comfort Sport Drag Rain จนถึงโหมด Insane ที่เปิดพลังเต็ม 100%แบบไม่กัก ช่วงล่างเองก็จัดเต็มไม่แพ้กันด้านหน้าใช้โช้คอัพแบบหัวกลับจาก Öhlins ขนาดแกน 60 มิลลิเมตร ปรับระดับได้ทุกมิติด้านหลังเป็นโช้คคู่ Öhlins แบบ piggyback ซับแรงกระแทกได้อย่างนุ่มนวลแม้จะเจอถนนที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อหรือลอนคลื่น ระบบเบรกใช้ดิสคู่ด้านหน้าขนาดจาน 500 มิลลิเมตร คาลิเปอร์เบรก Brembo 8 pot พร้อม ABS 4 จังหวะที่ทำงานร่วมกับระบบ Cornering ABS และระบบ Engine Brake Control เพื่อความปลอดภัยสูงสุดด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด 450 มิลพร้อมคาลิเปอร์ 6 pot เรียกว่าหยุดนิ่งได้อย่างมั่นใจแม้จะวิ่งเกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พูดถึงความเร็วเจ้านี่ทำ top speed ได้สูงสุดถึง 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ครับฟังไม่ผิด 360 จริง ๆ และอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาแค่ 2.5 วินาทีเร็วพอๆกับซูเปอร์คาร์ระดับโลกแถมยังเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามออกมาจากท่อไทเทเนียมคู่ เสียงต่ำหนาลึกกระหึ่มจนสะเทือนพื้นดิน เทคโนโลยีก็ไม่ธรรมดา Shadow Mammoth 9000 มาพร้อมหน้าจอ TFT ขนาด 8 นิ้วแบบสัมผัสรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทาง GPS เต็มรูปแบบกล้องหน้าหลังบันทึกวิดีโอแบบ 4K ไว้เป็น dashcam ในตัวมีระบบ Blind Spot Detection แจ้งเตือนรถในจุดอับสายตาและระบบ Radar Cruise Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า อีกจุดเด่นที่หลายคนต้องร้องว้าว คือระบบ Launch Control ที่จะช่วยให้คุณออกตัวแบบไม่มีลื่นไถล ไม่มีหน้าเชิดควบคุมแรงบิดและแรงม้าให้เหมาะสมแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control 8 ระดับและ Wheelie Control ที่ป้องกันล้อหน้ายกเมื่อตั้งใจอัดคันเร่งเต็มๆ ในเรื่องของความปลอดภัย Shadow Mammoth 9000 ยังมาพร้อมระบบ Airbag ฝังในแฮนด์และเบาะนั่งพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงกระแทก ถ้ารถล้มหรือเกิดอุบัติเหตุ Airbag จะพองตัวภายในเสี้ยววินาทีช่วยลดแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 490 กิโลกรัม ฟังดูเยอะแต่ด้วยระบบ Balance Assist และมอเตอร์ช่วยทรงตัวที่ติดตั้งมาในตัว ทำให้การขับขี่ในความเร็วต่ำหรือการถอยหลังเป็นเรื่องง่ายเหมือนขี่สกูตเตอร์ ราคาค่าตัวของ Shadow Mammoth 9000 เปิดมาที่ 6.9 ล้านบาทไทยใช่ครับฟังไม่ผิด 6.9 ล้าน แต่บอกเลยว่าคนที่ซื้อไม่ใช่แค่ซื้อรถ แต่คุณกำลังซื้อประสบการณ์ที่ไม่มีใครเหมือน มันคือความคลั่งความดิบและความเหนือกว่าทุกสิ่งบนท้องถนน สรุปเลยครับ Shadow Mammoth 9000 คันนี้มันไม่ได้แค่เป็นรถแต่มันคือเครื่องจักรสังหารบนสองล้อสำหรับคนที่ใจถึงและพร้อมจะรับมือกับพลังระดับสัตว์ประหลาด ใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ไม่เหมือนใครในโลก รับรองว่าเจ้านี่ตอบโจทย์แบบสุดๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องฟูแก๊สแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวของรถโหดโหดแรงแรงแบบจัดเต็มสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ